ก็คือราคาน้ำลูกค้าบ่นหมดหมดเลยนะคะ ว่าราคาแพงไปนะคะเขาเลยไม่ซื้อค่ะ ก็น้ำที่นี่อาจจะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำน่ารักนะคะนะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ โดยรวมแล้วนะคะก็คือว่าลูกค้าเนี่ยแล้วแต่วันค่ะ บางวันก็คือซื้อเยอะบางวันก็ไม่ได้ซื้อมากนะคะนะ เอ๊ะว่าแต่น้ำราคาแพงเหรอคะเนี่ยขอเช็คหน่อยนะคะนะ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ ก็คือว่าน้ำไม่ได้ปรับราคาน้ำนี่เองค่ะ เขาก็เลยบ่นกันนะคะ ลูกค้าแถวนี้เนี่ยคือค่อนข้างค่อนข้างเก่งนะคะเขารู้ได้ยังไงคะเนี่ยเขามีการประกาศแบบรู้กันโดยทั่วเลยเหรอคะแบบผ่านข่าวอย่างเงี้ยค่ะว่าราคาน้ำลงค่ะ อย่างนั้นเลยเหรอคะ แต่น้ำขึ้นเนี่ยก็คือทั้งขึ้นทั้งลงราคานะ เวลาอยู่ในทะเลค่ะ เกี่ยวอะไรคะ เนี่ยทำไมส่งของไม่ได้เรื่องเลยคะเนี่ย ทำไมส่งของกันอย่างนี้ล่ะคะเนี่ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ เอ๊ะอันนี้คุณหมอเหรอคะเนี่ย อ๋อคุณหมอก่อนจะเข้าเวรก็คือต้องมาซื้อของไปใช่ไหมล่ะคะ หรือว่าเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลคะเนี่ย อย่างเดียวนะคะนะ ขอบพระคุณมากค่ะ น้ำหนึ่งขวดนะคะนะ ขอบพระคุณมากค่ะ เอ๊ะทำไมลูกค้าเขาซื้อของน้อยจังเลยอะคะเนี่ย ของหมดแล้วล่ะค่ะ มีแต่คนซื้ออย่างละชิ้นสองชิ้นเลยล่ะค่ะวันนี้นะคะนะ เอ๊ะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ย เอ๊ะน้ำว่าน้ำทำโปรโมชั่นดีกว่าไหมคะเนี่ย ลูกค้าจะได้ซื้อของเยอะขึ้นนะคะ นี่ยังซื้อเยอะไม่พออีกเหรอเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็คือลูกค้าซื้ออย่างสองอย่างเองนะคะนะ ตอนนี้เดี๋ยวน้ำขออัปเกรดร้านก่อนนะคะนะ ซื้อ storage เลยแล้วกันค่ะ purchase นะคะนะ ขอบพระคุณมากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดร้านแล้วนะคะนะ ไหนดู storage ของน้ำหน่อยค่ะ นี่นะคะนะก็คือ storage ของน้ำค่ะ ก็คือน้ำสามารถไปได้เลยหรือเปล่าคะเนี่ย หรือว่าจะต้องดูเหมือนว่าไม่ได้มีประตูที่แบบว่าเชื่อมไปที่ห้องของน้ำนะคะนะ น้ำก็ต้องเดินวนไปวนมานั่นแหละค่ะนะ ตอนนี้ค่ะ น้ำก็มี storage เป็นของตัวเองแล้วนะคะนะ จะได้เก็บเอาไว้นะคะนะ ให้อยู่ในใจเธอตลอดไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำให้น้ำไม่พอใจนะก็จะเก็บไว้ในนี้ละค่ะ แล้วก็ลืมไปเลยนะคะนะ เฮ้ จะว่าไปแล้วประตูมันไม่ได้เชื่อมกันนี่ทำยังไงคะเนี่ย อันนี้ลังยังไม่ได้เก็บตั้งแต่เมื่อวานนะคะนะ ลองสั่งดูค่ะว่ามันจะมาในทางไหนกันเอ่ย มันจะเข้าไปใน storage เลยไหม หรือว่าน้ำจะต้องไปเอาของมาวางไว้ตรงนั้นอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้อาจจะต้อง unlock section นะคะนะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่น้ำต้องการนะคะ การส่งของแบบมืออาชีพยังไงล่ะคะ อย่าขับมาใกล้เกินค่ะ เดี๋ยวลมมันพัดนะคะนะ เดี๋ยวของก็ตกหมดเลยค่ะเนี่ย นี่แหละค่ะมืออาชีพเขาส่งของกันอย่างนี้นะคะนะ ก็คือว่าสุดท้ายแล้วก็คือว่าน้ำเนี่ยก็ต้องเอาของมาเติมเองอยู่ดีนะคะนะ น้ำนึกว่าเขาจะย้ายไปไว้ตรงนั้นเลยอะค่ะ มองในแง่ดีคือถ้าเกิดว่าเราขยายร้านต่อต่อไปเนี่ย ก็อาจจะแบบว่าเป็นที่วางลังก็ได้ แต่ขอโทษนะคะนะถังขยะอยู่ตรงนี้เองนะคะ ก็วิ่งไปทิ้งเลยก็ได้นะคะนะทำไมเราจะต้อง อ่า เสียเวลาเดินไปเดินมาด้วยล่ะเนาะ อืม อืม ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าน้ำซื้อมาขนาดนี้เดี๋ยวน้ำมาตั้งใจจะเก็บเงินเพื่อซื้อ license ใหม่เลยนะคะนะ คงจะต้องมีสินค้าใหม่เข้ามาละค่ะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยซื้อของน้อยมากเลยอะซื้อแค่อย่างสองอย่างเองนะคะนะช่วงนี้อะค่ะ แปลว่าสินค้าร้านเราอาจจะไม่หลากหลายนะคะนะ เออ แต่เราไม่ใช่คนหลายใจนะคะนะ ใช่ไหมคะ เอะเราสั่งขนมปังมาซ้ำเหรอคะเนี่ย แต่ซ้ำซ้อนนี่บอกตามตรงนะคะ ว่าไม่ใช่น้ำแน่ๆหรอกค่ะ เพราะว่าน้ำไม่เคยสับรางหรอกค่ะนะเอาจริงๆน้ำสงสัยนะคะว่าแล้วเราสามารถใช้ อ๋อ เราสามารถใช้รางอื่นนะคะ ในการเก็บเพื่อย้ายอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ อ๋อ มาไว้ด้วยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะนะอ่ะเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้นะคะนะก็ยังดีค่ะ ได้รู้ในวันนี้นะคะ ดีกว่าเธอนั่นแหละค่ะที่ไม่รู้ใจตัวเองสักทีใช่ไหมล่ะเนี่ย ฮะ ว่าเราแอบชอบเธออยู่นะ ว่ากันไปนั่นค่ะ เปิดร้านค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ทั้งหมดนะคะ เงินทอน คือตอนนี้สนใจแค่เงินทอนก็พอค่ะ เหมือนเธอนั่นแหละที่ไม่เคยสนใจเรานะคะนะ ฮะ ขอบพระคุณมากค่ะ ลูกค้าไม่บ่นเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดสินค้ามันถูกกว่าชาวบ้านเขาอะค่ะ ใช่สิคะ ถ้าเราขายถูกกว่านี่พวกเธอก็ไม่สนใจหรอกใช่ไหมล่ะ อือหือ ทอนสองบาทกับอีกเก้าสิบห้าเซน โอ้โห พอบ่นว่าลูกค้าซื้อน้อยนะคะเขาเขาก็แห่ซื้อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ